เจนในจุดยืนเรื่องประชาธิปไตย ไม่ใช่ไปกวาดต้อนคนนู้นคนนี้มาเสร็จแล้วก็ต้องมาระแวดระวังว่าสภาพดินฟ้าอากาศเปลี่ยนหรือยัง เดี๋ยวเขาย้ายออกอีก พี่น้องครับนี่แหละครับคือการเมืองแบบใหม่ๆ ถ้าพี่น้องอยากเปลี่ยนแปลง การเลือกตั้งในปี หกหก เดือนพฤษภานี้เป็นหมุดหมายสำคัญครับ ถ้าเราอยากมีผู้แทนราษฎรที่ทำหน้าที่ได้ครบเครื่อง ก็ต้องมีผู้แทนราษฎรที่เกิดจากพรรคแบบนี้ เราจะมีผู้แทนราษฎรที่กล้าหาญพูดในสภาเรื่องทุนผูกขาดเรื่องการควบรวมของบริษัทโทรคมนาคม ได้อย่างไร ถ้าเกิดเราไปรับเงินทุนผูกขาดมา เราจะมีผู้แทนราษฎรที่กล้าตรวจสอบดีลโครงการรถไฟสารพัดสายสารพัดเส้นได้อย่างไร ถ้าหากพรรคไปรับทุนจากนายทุนพวกนี้มา เราจะเป็นพรรคที่กล้าหาญพูดเรื่องระบบตำรวจ พูดเรื่องตั๋วช้าง พูดเรื่องทุนจีนสีเทา พูดเรื่องนายทหารที่เข้ามาเอ่อข้องเกี่ยวกับเรื่องทุนจีนสีเทานายตำรวจต่างๆ เราจะกล้าหาญพูดได้อย่างไรครับ ถ้าหากพรรคเราเข้าไปสุงสิงกระหนุงกระหนิงกับเครือข่ายอุปถัมภ์กลไกรัฐเหล่านี้ ดังนั้นครับ มันจึงไม่แปลกเลยครับว่าทำไมผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลเขากล้าหาญ เพราะเขาทำงานอย่างไม่มีเงื่อนไขอย่างไม่มีข้อจำกัด แต่ละพรรคจะมีข้อจำกัดหมด เพราะแตะไปก็นี่ก็เพื่อนฉัน แตะไปนี่ก็เพื่อนเรา แตะไปนี่คนนี้ก็รุ่นพี่ แตะไปคนนี้ก็รุ่นน้อง แตะไปคนนี้ก็บริษัทที่รับเงินเข้ามา รับเงินบริจาครับทรัพยากรเข้ามา ก็กลัวก็กังวลไปหมด มันก็เลยเกี้ยเสียแบบนี้ไม่ได้ มันไม่ไปไม่ไปไหนสักที แต่ถ้าเป็นก้าวไกลไม่มีรูปหน้าปะจมูก ไม่มีมวยล้มต้มคนดู สี่ปีที่ผ่านมาบทพิสูจน์ชัดเจนครับพี่น้อง